ถึงแม้ว่ากระแสข่าวจะซาลงแล้ว หลายคนก็ยังสงสัยถึงความสัมพันธ์ของลำใยไหทองคำกับแฟนหนุ่มปุ้ยLกฮ ว่าจะไปต่อด้วยกันยังไง ซึ่งก่อนหน้านั้นนายห้างประจักษ์ชัยก็บอกว่า เห็นน้องบอกว่าคบกันเหมือนเดิม ผ่านไปผ่านมาก็ยังเห็นรถปุ้ยอยู่ที่บ้านของลำไยเหมือนเดิม และสำหรับเรื่องราวของลำไยกับหนุ่มปุ้ยLกฮ ทั้งสองคนเคยออกมาเผยว่ามีปัญหาชีวิตคู่ด้วยกันจริง ซึ่งเป็นเรื่องจุกจิกทั่วไป โดยฝ่ายชายยอมรับผิดเองที่ไม่ยอมปรับตัว กระทั่งทั้งสองคนได้พูดคุยกันว่าจะต่างคนต่างไปใช้ชีวิตก่อนที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้น ซึ่งในระหว่างที่ห่างกันกับปุ้ยกลับไปอยู่ใต้ แต่ทั้งสองคนยังคุยและอัปเดตชีวิตกันตลอด จนรู้ว่าขาดกันไม่ได้ และกลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่ว่าล่าสุดก็ยังมีคนสงสัยว่าทั้งคู่ได้กลับมาคบกันจริงไหม หรือแค่เพียงหล่อเลี้ยงกระแสไว้เท่านั้น ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปนะคะ